อเล็กบราวนิงคิดว่านี่คือจุดเริ่มต้นของทัศนศึกษาที่จะไม่มีวันลืม ทริปไปฝรั่งเศสกับโรงเรียนมัธยม แต่ทันทีที่เขาขึ้นเครื่องเขากลับเห็นนิมิตอันรุนแรง และสมจริงเกินจะเชื่อ เขาเห็นมันเปลวไฟความตื่นตระหนก และเครื่องบินระเบิดกลางอากาศ ด้วยความหวาดกลัวเขากรีดร้องและอ้อนวอนให้ลงจากเครื่อง ความวุ่นวายครั้งนั้นทำให้เขาเพื่อนร่วมชั้นบางคน และครูของพวกเขาถูกเชิญออกจากเครื่องบิน ไม่กี่นาทีต่อมาพวกเขาก็ต้องยืนมองอย่างสยดสยอง เครื่องบินลำนั้นระเบิดขึ้นจริงๆราวกับที่อเล็กเห็นในนิมิต พวกเขาหนีรอดมาได้แต่ไม่ได้รอดพ้นชะตากรรมความตายยังไม่จบสิ้น เพื่อนสนิทของอเล็กทอดเสียชีวิตในอุบัติเหตุสุดประหลาดในห้องน้ำ จากนั้นคือคุณครูเลวตันผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ต่อเนื่องที่น่าสลด ด้วยแต่ละชีวิตที่สูญไปอเล็กเริ่มเข้าใจความตายกำลังตามเก็บพวกเขาตามลำดับที่พวกเขาควรจะตายบนเครื่องบิน อเล็กพยายามฝืนชะตาเขาช่วยชีวิตคาร์เตอร์จากรถไฟและเคลียร์จากเหตุระเบิด พวกเขาคิดว่าห่วงโซ่นั้นถูกทำลายแล้ว หกเดือนต่อมาที่ปารีสทุกอย่างดู เหมือนจะกลับสู่ปกติจนกระทั่งอเล็กสัมผัสได้ถึงบางสิ่งผิดปกติ อุบัติเหตุจากรถบัสที่เกือบฆ่าชีวิตเขาเป็นเครื่องเตือนใจสุดหลอนว่าความตายไม่มีวันลืม